สวัสดีครับแฟนๆ Arsenal ทุกท่านมาเจอกันเหมือนเดิมครับกับผม BOSSONEGUNNER ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของ Arsenal ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเริ่มกันที่ดีแคลน ไรซ์ครับค่ำคืนที่ผ่านมาครับเจ้าตัวยิงประตูปิดกล่องช่วยให้ทีมชาติอังกฤษครับเอาชนะทีมชาติฟินแลนด์ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งสถิติของเจ้าตัวครับแปดสิบห้านาทีที่ลงเล่นไปผ่านบอลสำเร็จ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยิงเข้ากรอบสองครั้งสัมผัสบอลทั้งหมดแปดสิบหกครั้งผ่านบอลไปยังพื้นที่สุดท้ายเจ็ดครั้งตัดบอลได้สี่ครั้งแท็กเกิลสำเร็จหนึ่งครั้งก็ปิดท้ายกับทีมชาติได้อย่างสวยงามครับสำหรับดีแคลน ไรซ์ในขณะเดียวกันครับลีคาร์ลีครับกำลังเตรียมอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมชั่วคราวของทีมชาติอังกฤษครับโดยเขากล่าวว่าผมคิดว่างานนี้ควรได้รับการดูแลโดยโค้ชระดับโลกที่เคยคว้าแชมป์มาแล้วลีคาร์ลียังเสริมว่าผมยังอยู่บนเส้นทางที่จะไปถึงจุดนั้นก็เขาก็แนะนำครับโค้ชคนต่อไปที่จะมาคุมทีมชาติอังกฤษก็ควรที่จะเป็นโค้ชที่เคยคว้าแชมป์มามั่งแล้วครับในขณะที่ Arsenal ครับหลังช่วงพักเบรกทีมชาติโปรแกรมการแข่งขันสี่นัดในลีกถัดไปครับไปเยือนบอร์นมัธสิบเก้าตุลาเปิดบ้านพบลิเวอร์พูลยี่สิบเจ็ดตุลาหลังจากนั้นครับออกไปเยือนนิวคาสเซิลสองพฤศจิกา และก็ไปเยือนเชลซีครับสิบพฤศจิกาครับ สำหรับ Arsenal ครับที่ฟอร์มในลีกกำลังดีครับการกลับมาลงสนามใน PremierLeague หลังจากพักเบรกทีมชาติจะเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งและความสม่ำเสมอของทีมครับ โดยมีเกมที่ต้องเจอทั้งทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลเชลซีแฟนๆ Arsenal คิดว่ายังไงครับสี่นัดถัดไป ทีมเราจะเก็บได้กี่คะแนนครับในขณะที่รีคาร์ลี่ครับกุนซือทีมชาติอังกฤษครับกล่าวถึงอาการบาดเจ็บของบูกาโยซาก้าว่า บูกาโยซาก้าเกือบจะพร้อมลงเล่นในเกมพบกับฟินแลนด์แล้วแต่การให้เขาลงสนามตอนนี้คงไม่ยุติธรรมที่จะเสี่ยงกับเขาเขาเป็นคนที่มีทัศนคติเชิงบวกมากและผมคิดว่าเขาจะกลับมาฟิตสมบูรณ์ในไม่ช้าก็ถ้าซาก้าไม่ถอนตัวกับ Arsenal ก็จะหามลงสนามให้ได้ว่างั้นนะครับนอกจากนี้ครับสถิติของบูกาโยซาก้าปีกตัวเก่งของ Arsenal เราครับในระดับท็อปของยุโรปครับ โดยมีสถิติที่น่าประทับใจดังนี้ครับแอสซิสต์เจ็ดครั้งอันดับที่หนึ่งสร้างโอกาสสำคัญสิบสองครั้งอันดับที่หนึ่งแอสซิสต์จากการเล่น open play อีกห้าครั้งอันดับที่หนึ่งแอสซิสต์จากลูกเตะมุมสองครั้งอันดับที่หนึ่งแล้วก็สร้างโอกาสสำคัญยี่สิบเจ็ดครั้งอันดับที่สอง ก็ซาก้าครับถือเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์เกมให้กับ Arsenal เลยครับห้ามเจ็บห้ามป่วยครับณเวลานี้ ขณะเดียวกันครับในการสัมภาษณ์ล่าสุดของแฟรงค์วอร์เรนครับโปรโมเตอร์มวยชื่อดังครับได้กล่าวถึงความฝันที่อยากเห็นเนย์มาร์ครับย้ายมาเล่นให้กับ Arsenal โดยเขากล่าวว่าเขาจะย้ายมาเล่นให้กับ Arsenal พวกเราต้องการคุณก็เหมือนเป็นการพูดหยอกล้อกันนะครับนอกจากนี้ครับแอลลี่แม็คคอยครับแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับบูกาโยซาก้าว่าซาก้าเป็นนักเตะระดับท็อปแต่ถ้าเขาต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถเบียดแย่งตำแหน่งจากเจเรมี่โดกูหรือแจ็คกิลิตได้หรือไม่ก็ อยากแซะครับไม่มีอะไรจะพูดครับเลยอยากแซะครับ ขณะเดียวกันครับ รายงานจากทีมทอล์กระบุว่าเป็นไปได้ยากที่ Arsenal ครับจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับโทมัสปาเตโดยมีมูลค่า สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับก็ ถ้าโทมัสปาเตครับยอมลดค่าเหนื่อยก็อาจจะมีสัญญาฉบับใหม่ให้ก็ได้ครับก็ยังไม่แน่นอนครับในขณะที่อลัน เชียเรอร์ครับเชื่อว่าบูกาโยซาก้าดาวรุ่งของ Arsenal เราครับมีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษในอนาคต โดยเชียเรอร์กล่าวว่าบูกาโยซาก้าทำได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกสิ่งที่เขาทำเขาโดนเล่นงานทุกเกมคู่แข่งพยายามประกบสองเตะเขาแต่เขาก็ยังทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สุดพิเศษมีบุคลิกที่ดีและยากที่จะไม่ชอบเขาทัศนคติของเขายอดเยี่ยมมากไม่มีใครเทียบได้ลองคิดถึงสิ่งที่เขาตอบสนองหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาในทีมชาติอังกฤษปี สองพันยี่สิบเอ็ด และวิธีการที่เขาก้าวผ่านมันมาเขาคือนักเตะที่พิเศษสุดและยังมีความกล้าหาญและแข็งแกร่งมากอีกด้วยผมเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ทุกคนพยายามจะประกบคุณออกจากเกมและมันเป็นเรื่องยากคุณสามารถมั่นใจได้เลยว่าเขาเป็นคนที่ห้องแต่งตัวฝั่งตรงข้ามพูดถึงก่อนเกม หลายคนพยายามหยุดเขาแต่มีเพียงไม่กี่คนที่ทำได้เขายอดเยี่ยมมากและแทบจะหยุดไม่ได้เลย เขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์อย่างมากผมไม่แปลกใจเลยถ้าซาก้าจะเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษในอนาคตเขาเคยเป็นกัปตันทีม Arsenal มาแล้วและด้วยทัศนคติและความสามารถและการที่ทุกคนมองขึ้นไปหาเขานั้นบอกผมว่าเขามีทุกอย่างที่จำเป็นในการสวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติอังกฤษทีมต้องการคนที่สามารถสร้างความแตกต่างซาก้าคือคนคนนั้นผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซาก้าจะเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษในอนาคต ก็นี่คือความคิดเห็นของอลัน เชียเรอร์ครับที่มีต่อบูกาโยซาก้านอกจากนี้ครับเซสฟาเบกัสครับได้พูดถึงบูกาโยซาก้าและโคพาเมอร์ครับสองดาวรุ่งของทีมชาติอังกฤษครับโดยเขากล่าวว่าอังกฤษโชคดีมากที่มีสองนักเตะพรสวรรค์แบบนี้แค่สนุกไปกับพวกเขาก็พอ ก็แน่นอนครับว่าช่วงนี้ฟอร์มของทั้งคู่ครับร้อนแรงจริงๆครับก็ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือเกี่ยวกับการรับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติอังกฤษโดยเขายืนยันว่ามันไม่จริงเลยผมยังคงเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นอกจากนี้ครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับยังเสริมอีกว่าผมยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ดังนั้นผมไม่รู้ นอกจากนี้ครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้กล่าวยกย่องริโอเนลเมสซี่ครับว่าเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดตลอดกาลโดยเขากล่าวว่าริโอเนลเมสซี่คือนักฟุตบอลที่ดีที่สุดที่เคยมีมา บางทีผมอาจไม่ให้ความเคารพต่อเปเล่และเดียโกมาราโดน่า แต่ผมไม่สามารถจินตนาการถึงใครที่เหมือนกับเมสซี่ได้ด้วยความสม่ำเสมอของเขาเขาคือคนที่ไม่เหมือนใครก็คือความคิดเห็นของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่มีต่อริโอเนลเมสซี่ครับก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ